ไม่ไหวแล้วยอมแพ้ด่าเมิดาด่าเมิดาโชคไม่ดีเลยติดอยู่่นานว้าติดอยู่นาโท่โท่เอ้ยอ้าวนั่นดานั่นดาบอกไม่ถูกยังไงก็ไม่รู้ทำไมก็ไม่รู้นนนนััตตなんとなくなんとなく寂しくなって เป็นเรื่องที่เลวร้ายมากแย่ที่สุดひひどどいい話話でですすねね本当にสบายมากโอเคไม่มีปัญหาไม่ไม่私は平気です平気平気แมมก็นะมาเนมาเนแย่เลยสวยแล้วโอ้แม่เจ้าวไม่ตนะไม่ตนะ